สวัสดีค่ะสารพัดอาหาร ชาแนล นะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูยำสาหร่ายแก้วค่ะ เมนูสุขภาพนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มาดูส่วนผสมของยำสาหร่ายแก้วกันนะคะ ก็มีสาหร่ายแก้วค่ะ แบบนี้นะคะ ที่ขายตามท้องตลาด หรือเราเรียกว่าวุ้นเส้นแก้วค่ะ หมูบดค่ะ ปลาหมึก ปลาหมึกนี้เราใช้ปลาหมึกสดก็ได้นะคะ แต่พี่ซื้อที่ห้างค่ะ เพราะมันสะดวกสำหรับพี่ค่ะ ปูอัด แล้วก็กุ้งสดสองสามตัวค่ะ ต้นขึ้นช่าย ต้นหอม มะเขือเทศ แล้วก็เห็ดหูหนูค่ะ เรามาดูส่วนผสมของน้ำยำนะคะ ก็มีน้ำมะนาว มีน้ำปลา ชูรสเล็กน้อย พริกสดนะคะ พริกสดนี้เราใช้ตำก็ได้นะคะ ตำพอหยาบๆค่ะ พริกชี้ฟ้าหั่นฝอยสำหรับตกแต่งเล็กน้อย แล้วก็น้ำเชื่อมค่ะ หอมแดงซอยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วเรามาเอาวุ้นเส้นแก้วไปลวกก่อนค่ะ สองแป๊บหนึ่งเพราะให้มันคลายเย็นค่ะ ลวกเสร็จแล้วเราใส่ในน้ำยำเลยนะคะ เราใส่ในน้ำยำเลยค่ะ เราใส่น้ำยำในที่ส่วนผสมไว้เลยค่ะ ตั้งไว้ แล้วเรามาลวกปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกลวกแป๊บนึงนะคะพอมันสุกแล้วให้ลวกใส่แห่งเดียวกันค่ะ ปูอัดก็ลวกแป๊บนึงนะคะ ปูอัดแป๊บนึงลวกแป๊บเดียว พอร้อนๆให้มันคลายเย็นค่ะ หมูบดนะคะ หมูบดลวกพอสุกค่ะ มาใส่รวมแห่งเดียวกันหมดเลยนะคะ แล้วก็มีกุ้งนะคะ กุ้งสองสามตัวค่ะ ลวกกุ้งพอสุกค่ะ แล้วก็มาใส่รวมกันเลยนะคะ แล้วเรามายำกันเลยค่ะ เรามาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะชิมรส ทำให้นิดเดียวค่ะ ชิมรสแล้วแต่ชอบนะคะ แล้วก็ใส่ต้นขึ้นช่ายค่ะ ต้นหอม มะเขือเทศเล็กน้อยนะคะ ขอโทษนะคะลืมลืมลวกเห็ดหูหนูค่ะเห็ดหูหนูเล็กน้อยนะคะ เห็ดหูหนูค่ะ ใส่ลวกด้วยนะคะ ใส่เห็ดหูหนูไปด้วยค่ะ ดูนะคะ น่าทานมากเลยคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ชิมรสตามใจชอบนะคะ วุ้นเส้นนี้ถ้ายาวเราก็ตัดให้เป็นท่อนๆนะคะอย่าให้ยาวเกินนะกินไม่สะดวกค่ะ เวลากินมันจะไม่สะดวก เราใช้พริกชี้ฟ้านิดหน่อยกันนะคะ ตกแต่ง แล้วเรามาจัดใส่จานกันเลยนะคะ เรามาดูจานที่ใส่ตั้งไว้นะคะเพื่อจัด ใส่อาหารลงไปนะคะใส่ยำลงไป คล้ายๆกับยำวุ้นเส้นนะคะแต่เราใช้วุ้นเส้นแก้วแทนค่ะ ทำลักษณะเดียวกันนะคะ ทำให้นิดเดียว น่าทานมากเลยค่ะ กุ้งเยอะ ดูนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เราโรยนิดๆหน่อยค่ะเพื่อความสวยงาม ดูนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ถ้า แค่นี้นะคะ เราก็จัดจานเสิร์ฟได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ